สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า ยายแอ๋วหัวเถิกสิมาตัดกระเทียมป่าอีกแล้วจ้ามื้อนี้ บ่ได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วจ้านี่ แล้วเบิ่ง ใหญ่หลายเต็มดินแล้ว เป็นดงเลยค่ะ เป็นดงเลยจ้ากระเทียมป่ามื้อนี้ พี่น้องจ๋า เบิ่งป่า เบิ่งสภาพป่านำยายแอ๋วหัวเถิกตอนนี้จ้าพี่น้อง แปนเอิดเติดเลยจ้านี่ บ่ฮู้ว่าจำกันได้บ่ ถ้าพี่น้องคนใดเคยเบิ่งคลิปยายแอ๋วมาตัดกระเทียมป่าก็อาจสิจำได้เนาะจ้า เพิ่นมาตัดป่าตัดต้นไม้แหม แปนเอิดเติด <laughs> นี่หม่องนี้คือหม่องที่ยายแอ๋วเคยเก็บคลิปแรกเลยค่ะเนี่ย ลงคลิปแรกเลย ยังอยู่จ้า มื้อนี้ข้อยสิเก็บเอาหลายๆ บ่ฮู้ว่าอาจสิเป็นเทื่อสุดท้ายก็เป็นไปได้จ้ะพี่น้อง เพิ่นอาจสิมาตัดหมดก็บ่จัก ข้อยเก็บไปทางนั้นจ้า หม่องที่ข้อยสิไปตัดกระเทียมนั่น นี่จ้าพี่น้อง หม่องที่ยายแอ๋วสิพาตัดกระเทียมป่า เต็มป่าเต็มดินอยู่เด้อจ้า ฝนบ่ตกหลายมื้อเติบแล้วจ้า 3-4 มื้อ แล้วเพิ่นแห้ง แห้งไวๆ แต่ก็บ่เป็นหยัง ยังใหญ่อยู่จ้า ยังได้สมบูรณ์แข็งแรง ยังใหญ่อยู่ โทษเด้อจ้า อวยไวหมุนไว ว่าสิพาเบิ่งรอบข้าง ทางนั้นน่ะจ้า ที่เพิ่นตัดป่าเพิ่นน่ะ <laughs> เปลี่ยนเมิดเอาโลด เบิ่งจ้าพี่น้อง เริ่มใหญ่แล้ว สิหยาบแล้วเด้บาดนี่ สิเริ่มหยาบแล้วจ้า หยาบบ่หยาบก็สิขอตัดเอาหลายๆ เด้อมื้อนี้ เพราะว่าอาจสิเป็นเทื่อสุดท้ายที่สิได้มาเก็บอยู่ป่านี่แล้วจ้า ก็บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิมาตัดป่าบ่หม่องนี้นะ ตัดต้นไม้บ่ก็บ่จัก ต้นอ่อนๆ น้อยๆ หายากแล้ว เบิ่งจ้า ดอกขึ้นมาละ มื้อนี้ยายแอ๋วพามาตัดกระเทียมรุ่นใหญ่ รุ่นกำลังสิหยาบเด้อจ้าพี่น้อง เอ้า ได้กินทุกรุ่นเด้อยายแอ๋วนี่ ตั้งแต่รุ่นแทงหน่อจะมาฮอดรุ่นสิหยาบแล้วจ้านี่ ส่ำนี้ลวกกินกับป่นเด้อจ้า กะบ่หยาบปานใดดอก ถ้าลวกโดนๆ แหน่ <laughs> ข่อยแข้วบ่ดีเนาะพี่น้อง แข้วข่อยมันบ่ดีจ้า คือเก่าล่ะยายแอ๋วก็ได้จ้า หม่องเดิ่นๆ หม่องเอาง่ายๆ บ่ไปเอา มาเอาแต่นำป่าหญ้านี่ล่ะ ขาสั้นแท้ แคะอยู่นี่ ไปเบิ่งพี่น้อง ขาสั้นๆ เบิ่งจ้า ข่อยมามุดเอาอยู่นำใต้ขอน นำอันป่าหญ้า จั่งค่อยขายาวดี เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ ที่จริงอยู่สวนเจ้าของก็มีเด้อพี่น้อง แฮ่งบ่ทันได้หลายจ้ะ ตัดบ่ฟิน ข่อยมักมาตัดอยู่ในป่ามันจั่งฟิน ดูพุ้นน่ะ มีแต่รุ่นแบบนี้แหละบัดนี้ ใหญ่แล้ว จักหน่อยก็สิได้มาดึงดอก คันเพิ่นบ่ตัดป่าก่อนจ้า เบิ่งจ้ะ อย่างงามเลย ขนาดบ่ได้น้ำฝนเด้นี่ สิแม่นเที่ยวสุดท้ายที่สิได้ตัดกระเทียมแล้วล่ะมั้ง เพราะว่าใหญ่แล้วแม่จ้า เฒ่าแล้ว แต่ว่าสำหรับป่านี่ข้อยย้านมันเที่ยวสุดท้ายอีหลีอยู่ บ่ได้ใช้เวลาตัดโดนดอกพี่น้อง คันบ่ได้ถ่ายอันคลิปนะจ้า ตัดเอา ตัดเอา <laughs> ถ่ายคลิปก็หาเลือกหม่องงามๆ ตัดนะ หม่องงามๆ กองามๆ ก็อยู่ในป่าหญ้า แน่พุ้นนะ เสียงเสื้อผ้าข้อยหะกันเด้อจ้าพี่น้อง ดังควักคากควักคากกับหญ้ากับใบไม้ <laughs> ยามข้อยเข้าป่าข้อยสิห่อเจ้าของดีๆ เด้อค่ะ ข้อยห่อเจ้าของดี นอกเสียจากว่าสิฮ้อนอีหลีจ้าพี่น้อง ข้อยเสียวอันเห็บแหม ย้านเห็บขึ้น ข้อยก็เลยห่อเจ้าของดี ส้มอ่อนดีแท้อยู่ใต้หญ้านะ แม่นบ่ ใส่เบิ่งดู โอ้ งามแต่มึงเนี่ย <laughs> เดินๆ บ่อึด บ่ออกไปตัดเด้อข้อย ตัดเอาหม่องนำป่าหญ้า จั่งยาวดี จั่งขาวดี เบิ่งจ้า ใต้ขอนใต้มดจั่งซี้ละ อวบขาว เดี๋ยวเห็นกะต่ายายแอ๋วบ่จ้าพี่น้อง นี่ สิเต็มแล้ว เต็มกะต่าแล้ว แต่ว่าสิเอาตื่มอีกจักหน่อยก่อน พี่น้องเห็นนำข่อยบ่ล่ะเบิ่ง อยู่ใต้หญ้านี่ งามดี อ่อนดี ขายาวดีพร้อม เบิ่งจ้าเบิ่ง ใหญ่แล้ว โอ้ คักแท้ ตัดเอาฮอดง่าไม้ กิ่งไม้ขึ้นมาจ้ะ อันนี้อ่อนอยู่แต่ขาสั้นจ้ะ เอาหลายๆ โลดแล้ว ย้านบ่ได้ตัดอีก ย้านบ่ได้มาเก็บป่านี้อีกจ้ะ เอาคำเก่าอีกก่อน ไปคั้นส้มไว้พี่น้อง โอ้ ข้อยคั้นส้มไปสองสามเทื่อแล้ว อย่างแซ่บเลย พี่น้องเห็นกะต่าข้อยบ่ เต็มแล้ว แต่บ่ทันได้พอจ้ะ สิเอาพูน สิเอาล้น สิเอาพูนมื้อนี้ อันน้อยๆ ก็หลายๆ แล้วเบิ่ง เพิ่นเกิดจากในเพิ่น เบิ่งนะจ้า แล้วเบิ่ง ดอกเพิ่นกำลังขึ้นมาหลาย ข้อยว่าข้อยสิตัดอันกอนี่ จุ่มนี่เป็นกอสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้อง ข้อยพอแล้วล่ะข้อยว่า ไปกินหลายมื้อเติบ ไปลวกกินกับป่น ไปคั้นส้มไว้พร้อมจ้า แถมจักหน่อยก่อนจ้า อดบ่ได้ ตื่มจักหน่อยก่อนนี่ สิพอปานใดก็บ่พอจักเทื่อ <laughs> สะออนหลาย นะจ้า สิพอแล้วล่ะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวตัดเอาหม่องนี้แล้วก็คือสิพอละตินี่ บ่เป็นกอใหญ่ๆ เนาะ เพิ่นอ่อนดี <laughs> ทั้งตัดทั้งดึง <laughs> ใส่ก็ได้จ้า เสียดายจ้ะพี่น้อง แล้วเบิ่ง ข้อยย่างมาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง มาพ้อรุ่นอ่อนๆ ก็มี ข้อยบ่ได้ย่างทั่วแหม แต่ว่าก็ซ่างเถาะว่า ซ่างเถาะ กินรุ่นใหญ่เพิ่น รุ่นกำลังสิหยาบก็ได้ดอกบาดนี่ ได้กินมาหลายรุ่นสู่รุ่นแล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่จ้าพี่น้อง กระเทียมป่ายายแอ๋วหัวเถิก ตัดพอแล้ว มื้อนี้พอแล้วล่ะจ้า ล้นกะต่าแล้ว ก็สิได้กินหลายมื้อเติบอยู่ค่ะนี่ เอาไปลวกกินกับป่นกับแจ่วแหน่ ไปคั้นส้มไว้แหน่ รุ่นนี้สำหรับยายแอ๋วก็สิเอิ้นว่ารุ่นกำลังสิหยาบเด้อจ้า แข้วบ่ดีนะจ้า ได้กินซุรุ่น ยายแอ๋วนี่คักขนาดเด้อจ้า โชคดีหลาย ได้กินซุรุ่นตั้งแต่รุ่นหน่อจนว่ารุ่นสิหยาบแล้วจ้า กระเทียม จักหน่อยถ้าเป็นไปได้ ถ้าเพิ่นบ่มาเหยียบมาย่ำ บ่มาตัดป่าหม่องนี้เนาะจ้า เนี่ย หม่องฝั่งที่ยายแอ๋วเก็บอยู่นี่เนี่ยจ้า สิพามาเก็บดอกอีกจ้าพี่น้อง แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิมาตัดเพิ่นอีกบ่ เพราะว่าเพิ่นสิหยาบแล้วเนาะค่ะ เพิ่นเริ่มเฒ่าแล้ว เฒ่าคือยายแอ๋วนี่ล่ะ บาดทีนี้ก็สิได้จบคลิป สิได้ขอลาไปอีกแล้วจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อที่มาเบิ่งคลิปติดตามเป็นกำลังใจซอยยายแอ๋วหัวเถิกๆ เว้าหลายๆ ช่องน้อยๆ ขอให้สุขภาพดีแข็งแรงสู่ผู้สู่คนจ้า จั่งพ้อกันกับยายแอ๋วได้อีกคลิปหน้าคลิปใหม่ โชคดีจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ